มันน่ากลัว ขี่ติดเราเลยนะ ขี่ใกล้ๆเราเลยนะ แล้วก็ สักพักหนึ่งเราก็มองโหมาไกลมากอ่ะเขาตามมาแบบขี่80 90เขาก็ตามทันนะ80 90เนี่ยคือแบบ แต่มันก็ไม่แซงนะไม่รู้ทำไมงง เส้นทางไปอมก๋อยนะครับ จากบ้านมูเซอร์ไปอมก๋อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะไม่ชันมาก ผมยังไม่รู้นะว่าข้างหน้ามันจะชันหรือเปล่านะ อันนี้ก็ถือว่าธรรมดาปกติ มันน่ากลัว มันขี่มาแบบ ขี่ติดเราเลยนะ ขี่ใกล้ๆเราเลยนะ แล้วก็ สักพักหนึ่งเราก็มองโหมาไกลมากอ่ะเขาตามมาแบบ จนแบบ แล้วก็หันไปมองอีกทีนึง เขาก็หายไปแล้ว พอหายไปเฮ้ยไปไหนวะ อ๋อ น่าจะไม่ได้ตามหรอก เราก็ไม่รู้ว่าใคร ตอนแรกมันนึกไม่รู้ว่าทหารหรือเปล่านะ สรุปพอขี่มาเรื่อยๆขี่มาเรื่อยๆผมขี่80ตลอดทางเลยไง80 90เขาก็ตามทันนะ80 90เนี่ยคือแบบ แต่มันก็ไม่แซงนะไม่รู้ทำไม งง เราก็เลยเห็นร้านแบบพยายามหาร้านค้าร้านอะไรอย่างเงี้ยร้านข้าวอย่างเงี้ย ก็เลยเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ ก็เลยแบบ จอด เขาก็จะตามมาเหมือนกันนะจะมาจอดนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า <sighs> ไม่รู้ดิงง พอผมเลี้ยวเข้ามาที่ร้านเขาก็ฟูดไปเลย ไปทางนู้นอะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าขาไปผมจะต้องตามรถหรือเปล่านะ ถ้าตามรถผมก็ คิดว่าน่าจะต้องตามอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า ก๋วยเตี๋ยว มีเส้นอะไร เอาบะหมี่ดีกว่า โอเคได้แล้ว อันนี้เป็นบะหมี่นะฮะแบบบะหมี่แห้ง ขอบคุณครับ
บ่พอได้นะคะน้ำซุป
ครับขอบคุณครับ
บนดอยอากาศหนาวอะเจ้านอนพวกมือเตอ
20 องศา
โอ้
จะถึงเส้นทางเข้าอมก๋อยนะครับทางมันเป็นลูกรังนะครับ พยายามถ้าเกิดใครมาอย่าขี่รถเร็วนะครับผมเพราะว่าเนี่ยเป็นลูกรังมากเลยครับยังไม่ทำทางยังไม่ได้ลาดถนนนะครับ ผมก็ต้องขี่ช้าน่าจะเสียเวลาเยอะแหละวันนี้ ดูแล้ว ประมาณ10 โลนะ ถึง เราก็ไม่กล้าขี่เร็วมั้งฉลับแน่นอน อีก7 นาทีก็ถึงโบสถ์แล้ว เดี๋ยวพวกเจ้าถิ่นก็ไปก่อน จะมาที่โบสถ์ซะหน่อย ก็เลยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เลยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อย
อะไรนะคะ
ๆมาเที่ยวเฉย
อ๋อ มาจากไหนคะ
ๆกรุงเทพครับ
กรุงเทพเลยเหรอคะ
ใช่แล้ว มา2 วันแล้วก็มา เข้ามาจาก ตากเข้ามาเนี่ยแหละถึงนี่เลยครับสวัสดีครับ ครับ ตรงนี้มีที่ไอ้พวกกางเต็นท์ไหมอะข้างล่างอะ
มีข้างบนนู่นค่ะ
ไกลไหม
ไกลอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรพักเถอะ <laughs> เดี๋ยวสิ่งที่จะทำตอนนี้คือ อยากกางเต็นท์อยากอาบน้ำอยากอะไรเงี้ย ผมมาผิดที่แบบเนี้ย ยากเลย เอาไงดีอ่ะ อยากจะกางเต็นท์มากเลยแต่ว่า มันกางเต็นท์ไม่ได้ไม่รู้กางเขาจะให้กางหรือเปล่า อยากจะกางตรงนี้แหละ จริงๆแล้วอ่ะ เอาไงดีอ่ะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่น้ำพุร้อน เทพพนมนะครับ ก็คือ จริงแล้วอ่ะผมต้องไปที่อินทนนท์นะครับมันก็ประมาณ70กว่าโลแต่ว่าขอแวะก่อนขอบคุณครับ ขอแวะก่อนเพราะว่า แวะพักที่นี่สักคืนเห็นว่า ผมว่าอยากอาบน้ำไง พออยากอาบน้ำแล้วปุ๊บเนี่ย พอดีเห็นที่นี่เขาบอกว่ามันเป็นน้ำพุร้อนใช่ไหม เห็นแค่น้ำพุนะแต่ว่าเห็นคนเล่นน้ำกันเต็มเลยจะเห็นไหม ดูดิ คนเล่นน้ำก็เต็มเลยเนี่ย ผมก็ไปเล่นได้ไงวะมันไม่เย็นหรือไงวะ ไปไปมาเฮ้ยมีแต่ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็ ถามว่าที่นี่มีลานกางเต็นท์หรือเปล่า เขาบอกว่าอ๋อมีก็เลือกกางได้เลย ผมก็เลือกที่นี่นะ หนึ่งอย่างเลยคือ น้ำที่นี่อ่ะ มันร้อนครับมันอุ่นมันลงไปเล่นได้อ่ะ เราก็เลยเลือกน้ำที่นี่แหละเราเลือกที่นี่แหละแล้วก็เดี๋ยว จะลงไปเล่นน้ำนะครับ โอ้ย อยากอาบน้ำมาหลายวันแล้ว โอเคเดี๋ยวนี่ตอนนี้ผมเอาของลงแล้วนะนี่ ผมเอาของลงแล้วเดี๋ยวน่าจะกางตรงนี้แหละ น่าจะกางตรงนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนกางเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ลงไปเล่นน้ำครับตอนนี้ปวดอึมากเลยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำเขาก็สะอาดนะเดี๋ยวผมไปดูห้องน้ำให้นะครับว่า ห้องน้ำที่นี่เป็นยังไงครับแล้วก็จะเช็คอินให้ด้วยนะครับว่าที่นี่ คือที่ไหนนะครับทุกคนจะได้มา กันถูกนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าห้องน้ำเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวออกไปหมดแล้วล่ะเพราะว่า เย็นแล้ว เขามาแช่น้ำแล้วก็กลับนะครับผม ครับอันนี้คือผมกำลังจะเข้าไปแล้ว ไม่เห็นมีใครเปิดไฟเลย เปิดไฟโอ้ไฟเปิดแล้ว อันนี้ห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณ อันนี้ห้องน้ำผู้ชายนะ โอ้โห เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนบ้านผมเองมา ว้าวเห็นไหม ห้องน้ำก็จะแบ่งเป็นห้องฉี่นะครับผม แล้วก็ห้อง น้ำครับ ที่มีโถส้วมจะมี กระจกแล้วก็ล้างหน้าได้ครับ ก็ราวๆนี้นะครับผม อันนี้คือลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ข้างในก็เป็น เจ้าหน้าที่ที่อยู่อุทยานนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับลานจอดรถ อันนี้รถผม แล้วมีขยะด้วยนะใครที่ กางเต็นท์แล้วเก็บขยะมาด้วยนะครับ แต่ของผมเนี่ย เวลาผมกางเต็นท์ทุกครั้งอ่ะ ผมจะพกถุงขยะไปทุกครั้งนะครับ ตอนคืนนี้ผมจะไม่ออกมาเลยนะข้างนอกอ่ะ ผมจะมี ห้องน้ำส่วนตัว คือฉี่ได้ ฉี่ได้เลย นี่ถุงขยะผมนี่ให้ดู เห็นไหม เนี่ยถุงดำเนี่ยนี่ ครับ อาจจะไม่เรียบร้อยหน่อยนะเพราะว่า <laughs> ไม่ได้เก็บไปเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อน้ำพุร้อนเทพพนมเนี่ย ที่อยู่เส้นทางที่กำลังจะไปที่ดอยอินทนนท์เนี่ยครับมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็น เห็นไหมครับ มันเป็นแม่น้ำนะครับ อันนี้น่าจะไว้ลวกไข่นะพูดถึง เนี่ยดูสิ เนี่ย ไว้ลวกไข่แน่เลย ตรงนู้นก็จะเป็นน้ำพุเดี๋ยวผมพาไปดู ตรงนู้นก็จะเป็นน้ำพุนะครับ แล้วบริเวณทางเดินมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ อ๋อใช่ด้วยเห็นไหม เขาบอกว่าบ่อต้มไข่อุณหภูมิ 85 องศานะครับ การต้มไข่ อ๋อถ้าไข่ลวกเนี่ย 3-5 นาทีนะครับ ไข่ยางมะตูมก็ 5-7 นาทีนะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะลวกไข่นะครับ แต่ผมคงไม่ลวกหรอก แล้วก็มา ตรงนี้ ตรงที่เป็นน้ำพุนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำพุ เนี่ยดูบ่อเขาใหญ่นะ บ่อนี้น้ำอุ่นนะ ทำเล่นไป หน้าหนาวๆอย่างเงี้ยอย่างที่ผมมาเนี่ย โหแต่ที่นี่ไม่ค่อยหนาวเลยนะตอนเย็นเนี่ย หน้าหนาวๆเนี่ย ลงไปแช่สบายเลยนะ เดี๋ยวผมจะลงไปแช่นะฮะอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอไปดู เดี๋ยวขอพาไปดูน้ำพุก่อน ไหนๆก็มาแล้วก็ดูสักหน่อยนะฮะ ที่นี่จัดว่าเป็นสถานที่ที่สวยเลยนะคะไอ้ตรงเนี้ยบริเวณอย่างเงี้ย กางเต็นท์ได้หมดเลยนะถ้าเกิดจะกาง เขาบอกว่าสามารถกางได้เลย ถ้าเกิดจะกางนะฮะ มาจับจองมาอยู่ใกล้ๆน้ำพุนี่ก็ได้นะ แต่ไม่รู้ตรงนี้มันจะกี่องศานะ เพราะว่า มันร้อน ร้อนเท่าไหร่ไม่รู้ เนี่ยมันก็ร้อนร้อนร้อนพอสมควร เห็นไหม มันจะโดนผมไหมเนี่ย ผมไม่รู้ เนี่ย น้ำพุร้อนนะ กี่องศา โอ้ผมไม่กล้าไปทางนู้นหรอก เห็นไหม เห็นควันไหม ถ้าเข้าใกล้ผมว่ามีสุกนะเนี่ยน้ำตรงนี้ เนี่ยครับอันนี้คือบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ที่ผมพามาดูนะครับผม เดี๋ยวดูป้ายก่อน เขาบอกว่าอะไร อ๋ออุณหภูมิ90องศาเซลเซียสนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราไปลงน้ำกันดีกว่า ตอนนี้ผมกำลังจะลงน้ำนะครับนี่ดูน้ำ ฮิ โอ้ย มันจะอุ่นหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยอุ่นนะ อุ่นอยู่ โอ้โห โอ้ย พื้นตรงนั้นนะตรงพื้นข้างในมันร้อน ถามว่ามันอุ่นก็คืออุ่น เฮ้ยพอสมควร เห็นไหม แค่นี้พอแล้ว ว้าย เย็นมาก โอเคครับก็คงจะแค่นี้นะเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางต่อนะถ้าเกิดพรุ่งนี้ ทำอาหารไม่ทัน แล้ว ก็คงจะ ไม่ได้กินนะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน เมื่อกี้เราดูข้างหน้าใช่ไหม อันนี้จะเป็นห้องน้ำครับ เห็นไหม ห้องน้ำ จะมี ห้องอาบน้ำนะ จะมีผู้หญิง แล้วก็ผู้ชาย ส่วนเราเดินไปจากนู้นนะครับ เนี่ยผู้หญิงผู้ชาย โอเค ตรงไหนดิ น้ำเย็นแน่รู้ป่ะ ว้าย โอเค อาบด้วย เนี่ย เอารถมาเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านมอไซค์นะครับเนี่ยครับร้านมอไซค์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อินทนนท์นะครับก็ ถึงนี่สักพักแล้ว ก็การ